สวัสดี เอฟ ซี นะคะ อยู่กับสามเถ่า <laughs> สามเถ่าเฝ้านา สามเถ่าเฝ้านางอ่อนอยู่ค่ะ นะยาชีก็เมนูกุ้งนะฮะ
สามเท่าเฝ้านาง กุ้ง รอประดาไม่ไหว
โรปราไม่ไหวต้องทานก่อนนะคะ จ้ะกุ้งมาจากแต่ใส่นอกกุ้งนะ
มาจาก วานอนนิวาส
โอ้อันนี้
ป้าแตนซื้อกับยาย
เติม เติมอะไรเพิ่มเติมเข้าไปเมื่อกี้
ปลาร้านัวลุงป้า
ปลาร้านัวลุงป้านะฮะ
เมื่อคืนนี้ยังไม่ใส่
โอ้ โอ้แล้วทางนู้นเขาทำเมนูอะไรนุ่นเห็นไปเก็บชะอมมาเมื่อกี้
แกงสะอม
ไปไปดูสิวิธีการแกงชะอมของ คู่หูเราจะเป็นยังไงไปตามดูเลยจ้าแรกเติมน้ำลงไป อ่านี่ค่ะน้ำเราเป็นถังๆเลยท่านผู้ชม
อืม
อ่าดับแรกไป
รอน้ำมันร้อน
นะดาด้าถ้า ถ้ากับข้าวไม่มีน้ำสดนี่เพิ่นสดไม่ได้นะ เอฟ ซี เออเพิ่นกินไม่ได้นะท่านผู้ชม นั่น อ่ะพอเติมน้ำเสร็จแล้วเปิดอะไร <coughs> อ่ะ
เปิดเองปิดเองก็ตกใจเองเออ
เอา โอ้โห
เออเออ
โอ้โอ้ยโอ้ย
อ้าวทำไมมันไม่
โอ้ยเอฟ ซี
ทำไมมันไม่ได้สักทีเฮ้ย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 
เอา เอา เอาเอาดาด้า
เอา
ดา
ค่อยก็เปิดแล้วนี่นะ
เอาเอาดาด้าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไงเป็นไง
เดี๋ยวทำให้
เอ้ยเอ้ย
เออ
เอา
ค่อยละกลัวทุกทีเลย
ยาชิต้องมาช่วยยาชิต้องมาช่วย เอา
เออ
โอ้โหดูดูดูวิธีเขาก่อน เอาต้อง ต้องเขาเรียกว่านี้มาจากข้างบนเลย
ที่สำคัญนะคะ ลุงป้าปลาร้าหนัว
ลุง
อืม
เอาออกมาก่อนมันบัง
นี่ ใส่ลงไปเลยอุ้ยหอมแท้
อ่ะใส่ลงไปแล้วลุงป้าปลาร้านัวอ้า
หืม เอามันหอมเนาะ
แกะเบิ้งดู
อื
อ
มืแซ่บนัวอีหลีพี่น้อง
ม โอ้ย ใส่อีกใส่อีก
โอ้ยใส่หลายแซ
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ่ใส่หลายแซ่บหลายเออ
บหลาย ใส่เกลือหน่อยๆ
ใส่เกลือหน่อยๆใส่เกลือใส่แกงอย่าง
นะ ดาด้าเอา นี่ฮะ
ปลาส้มใส่แกงนะ
เดียว
ปลาร้ามีติด
คะอีกที นี่
ครัวทุกครัวเลยนะ
ไปทีนี้เราก็
ฮะเสร็จแล้ว
ตั้งหม้อเดือดๆแล้วก็ตำพริก
อ๋อ
อมผักสะอมนะคะแกงใส่ผักสะ
อ่ะ
อ่ะ
อมเนาะ
อ่ะอ่ะต่อไปก็ขั้นตอนที่สอง
ตำมักพริกตำมักพริกพี่น้อง
ตำพริก
เออตำพริกอ่ะขั้นตอน
อ่า อ่าขั้นตอนแรกใส่น้ำต้ม ให้เดือด
อ่าตั้งน้ำให้เดือด
ขั้นตอนที่สอง ตำพริก อ่ะอยู่กันสามสามเถ่านะ
ทำกินกัน
มีสองเท่า
นี่ฮะ
มองมองแม่แม่
หนึ่งหนุ่มหนึ่งหนุ่มสามเท่าสองเท่า
<laughs> นะเออบอกว่าอะไรนะเห็น เอฟ ซี ว่าเดี๋ยวจ่าเอ็มก็คงจะมาสมทบ
เหรอ
อ่า
นี่
ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้
ไม่ไม่สามเท่าหรอกค่อยจะบอกว่า
สามอะไร
สาวแก่แม่ไม้ สาวแก่แม่ไม้
สาวเก๋ไม่มาก
อันนี้แม่ไม้นะเนี่ย
สาว
เอาโอ้โหดูลีลาดูลีลา เอฟ ซี โอ้โหเฮ้ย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 โอ้โห
โอ้ยพริกกระเด็นกระดอนเลยนะ
ดูอันนี้ก็ปอกมะละกอฮะปอกมะละกอฮะนี่นะเอฟซี
จะปอกมะละกอลีลา
อ่ะอ่ะพวกเรายึดครัวแล้วสามคนแล้วยึดครัวแล้ว
เออสนุกเลย
เรายึดพื้นที่แล้วค่ะ
โอ้ยน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดอยู่
ยึด
หากระบวยหากระบวย
หาทรพี
โทรพี
ว้าว
เร็วอะไร
อุ้ยมันเดือดไวทันใจจริงๆเลยนะ
อ่าเอาก็มีแก๊สเนาะเออโอ้โห
เออเนาะ
เอฟ ซี เขามีแก๊สมันก็เดือดเป็นเรื่องธรรมดา
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
อ่าเร็วๆทำไงต่อทำไงต่อ
ใส่พริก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 
เอาเอา เอฟ ซี เอ้ยกว่าจะได้กินดู
วิ่งจน วิ่งอยู่ในครัว
เอาเอาเอา
เอาเร็วๆวิ่งอะไรอีก
โอ้โหดู เอฟ ซี อย่าเพิ่งตาลายนะ โอ้ยดู เอา
ทีนี้ก็
เอา
หันไปจะใส่ปู
เอาเอาปูหันไป
ไปล้างก่อนเด้อปูน่ะยังไม่ได้ล้างคักเด้
นี่ไงนี่ไง
เออเออ
อ
นี่ไงนี่ไงโอ้โหดาด้าดาด้า
เดี๋ยวไปล้างก่อน
หืม
ดาด้าดาด้านี่
เออเออ
ฮะ
นี่ไม่ใช่ดูย่าชีปอก
อืม
ปอกมะละกอนี่โอ้มะละกอน่ากินมาก
มะละกอ ไปเบ็ดน่ากินมากนะมะละกอนะมามาจากบ้านลุงเต่า
เออ มะละกอมาจากบ้านลุงเต่านะเนี่ย
ด้านนอกจะดำนะด้านในแต่ขาวมากด้านใน
ไอ้ เห็นปะล่ะ
ดูดีๆนะคะ
น่ากินมากน่ากินมาก อ่ะอ่ะ เอฟ ซี
อ่ะไปต่ออีกเอาไปล้างก่อนเด้อกระปูน่ะล้างยังไม่คักได้
อืม <laughs>
เพราะว่าค่อยเอาค่อยเอาไปล้างที่โน่นแหละแต่มันไม่อันนี้มันไม่ล้างเด้อแล้วก็เอาลงไปเลยเอาแต่ตัวแม่หรือตัวผู้
อืม อืม ข่าวดีพี่มวยบอกว่าดาด้าหากระปูไว้มีรางวัล
ว่า โอ
เอ้อพี่มวย阿拉斯ก้าอยากกินป่นกระปู
เลอ เลอ
เออฝากบอกดาด้าว่าเดี๋ยวมีรางวัลให้
อ๋อ
เออให้ดาด้าหากระปูไว้ให้ด้วยนะ
เออได้แล้วกระปูไม่ได้ได้อยาก
อ่า
เอ้ย
ได้
นั่นแหละ
ย่ำเล่ามาไปคุดให้เนาะ
อืม
เออ
ปะดา
แมน
ฟัก
เดี๋ยว
ยอมไป
อะไรเมื่อกี้
อะไรปูดิมือ
ปูดีมือ ปูดีมืออีกแล้ว
มันร้อนแล้วมันไม่ยอมไป
ปูดิมือ
ปูดีบ
โอ้
ดีแล้วปูดิบ
ยพี่น้องเอ้ย
ปูดิบนะโอ้ดู
ดูดูลอย
ปาด เอฟ ซี
อ
โดนืปูหนีบเมื่อเช้าก็หาปูก็โดนปูหนีบ
ม ดูนะไอซีมีรอยมากเลยนะรอยบุบเลยนะนี่
โอ้โหเอฟ
จะล้างเลย
โอ้โหจุดมุนวุ่นวายเอฟ
เออค่อยอันนั้นแล้วยังไม่ล้าง
ซี ครัวนี้นะ
แต่ค่อยอันนั้นแล้วค่อยจะได้เลยมันไม่นั้นหรอก
ครัวว้าวุ่นนะจ้ะกว่าจะได้กินนะ เอฟซีดู
มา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 ทีนี้เราก็ใส่บวบลงไปนะไอซี
ดูเอาเอา เอาเอาเอาบวบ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 
นี่
เฮ้ย อ่ะบวบไปบวบไป
นี่บวบก็อร่อยมากเลยนะนี่
บวบไปโอ้คนถือกล้องก็จะตีลังกา ผู้หมุนตามระด้าเนี่ยโอ้โหอ่ะ เอฟ ซี เอา
เรียกว่าแกงเม็ดมันอย่างนี้
อ่ะบวบนี้ก็เอ่อได้มาจาก เอ่อบ้าน
อย่างนี้
บ้านยาฮันนี่นะ
อย่างนี้
จ้ะ
เขาเอิ้นมาบวบขี่ช้าง
บวบขี่ช้างเอา
เออ
เออ
กินเม็ดมัน
มันเป็นมันเป็นขี้สร้างแล้ว
อ๋อโบสขี่ช้างเนาะจ้ะ
เอาก็เขาเรียกว่ามันเป็นใยอะนะ
อืม
นี่มันมีเม็ดแล้วนะ
อ๋อ อ๋อมันเป็นเม็ดแล้ว
เออขี้สร้าง
เออแล้วก็กินเม็ดมัน
แต่ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าบวบแก่
ยังไม่แก่ค่ะ
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อกระเทิน
อ่าพอกระเทิน
เออถ้าแก่แล้วก็ไปปลูกได้
อืม
ป้าดข่อยว่าเก็บข้างนอกกำเดี๋ยวแกงเป็นหมอสิกินเบิดบ่ละบัดนี้
อืม
ฮะ
เอฟ ซีดู
กินให้เบิดได้บ่เบิดมื้อนี้ก็มื้อ
โอ
นี่นะ
อื่น
้ย
บ่เบิดมื้อนี้ก็มื้ออื่นมันบ่ได้ยากได
อืม
เนาะอย่าสิเนาะ
อืม
อืมกินได้เลย
อุ่น อุ่นกินเผาบ้านเฮานะ
ดูเอฟ ซี เบื้องหลังเบื้องหลังฮะ
หาปูหาปลาได้ก็เอามาแกง
ดูนะเบื้องหลังการถ่ายฮะ นั่นอ่ะสดแล้วสดหันมาทางนี้ไหม
ใส่
เออ เออ โอ้โหแซบอีหลีแซบ
อร่อยบ่
โอ้ยยังบ่แซ่บ
อีหลี เอ้า
ปลาร้ายังไม่ถึงใจ
ปลาร้า หน้าแล้วเชียว
ลงเอาลงอีก
ปลาร้ายังไม่ถึง่ใจ
นี
ใส่อีกฝาแดงใส่ฝาแดงลงไป
แต่ว่าเผ็ดมาก
เอาที่เหลือ เอา
ฝาส้มใส่แกงฝาแดงใส่ตำ
เฮ้ย
เอ้ย
นัวแน่ๆ ปลาโจกลงปลาแดกความเลยพี่น้องเลย โอ้ยอยู่กับผู้เฒ่าเนาะเป็นยังซี่เนาะ
เนาะ
ผู้เฒ่าผู้อื่นก็ยังว่าไข่แต่ก็ผู้เฒ่าอยู่หน้านี่แหละ
เอา เอา เอาเอาเอาใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่อันนี้ลงไปนี่ ใส่ลงไปแล้วพี่น้อง
เอาแล้วชะอมฮะ
บึ๊บลงไปแล้ว
บึ๊บเลย
นี่ เห็นบ่
โอ้โห นี่เลยฮะ เอฟ ซีเขาไม่มีการเด็ดนะฮะ
ปูสามตัว
แถวนี้เขาไม่เด็ดนะ เอฟ ซี นะ
ปูสามตัวผังเน่ากำหนึ่งขนาดว่าเก็บมาหน่อยๆนี่บวบสามหน่วย
อืม อืม เอาน้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้วเนี่ย
ได้หม้อหนึ่งพอดีว่ามันสิได้เติมน้ำอยู่บ่
น้ำแห้งแล้ว
โอ้ยเนาะสิได้เติมน้ำอีกเนาะ
<laughs>
โอ้ย
อ่ะโอ้โห เดือดพุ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 ดเลยท่านผู้ชม
เดือดอีหลี
โอ้โหชะอมลอยเตะจมูกเลย เอาอย่าบอกนะจะใส่ปลาร้าอีก
อุ้ยหอม มาใส่แล้วหมดขวดแล้ว หมดขวดแล้ว
นะปลาร้านัวปลาร้านัว เอฟ ซี
เดี๋ยวใส่ผงนัวก่อนลืม
อาใส่ผงนัวอาใส่ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อ
อืมเขาว่าเขาว่าใส่หน่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิล้นหมู
เอา เออ อ่ะ โอ้ฮะเอานะ
อ๋อ ไก่แล้วไก่แล้ว
นะ อ่ะหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ ฝากดูคลิปเมาะๆแม่ๆของสวด้วยจ้า
เออมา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 กินแกงกับปูน้ำกันเด้อพี่น้องเคยกินบ่
นะ แกงแกงกระปูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบกับลาบแล้วก้อยกับก้อยแล้ว
จ้า อืม เออ เอาเดี๋ยวรอมากินรอมากิน
บัดนี้แกงเด้อ
อ่า รอมากินแล้วนะคะ แกงเมื่อกี้
อันนี้ อันนี้เป็นปูมาจากหน้าพ่อใหญ่พ
อันนี้ก็มะละกอนะฮะจ้ะ